พายุฤดูร้อนถล่ม หลังคาปลิวพังยับ แปดวันอันตราย ฝนแรง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามเส้นทางของพายุฤดูร้อน ที่ยังคงเกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรา จากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก และแนวลมพัดสอบเข้าหากัน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัด จึงส่งผลทำให้เกิดเป็นพายุฤดูร้อน ส่งผลกระทบตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา ทำให้หลายพื้นที่มีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า หลังคาบ้านเรือนปลิวเสียหาย ต้นไม้หักโค่น และยังส่งผลทำให้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง จากการเฝ้าติดตามสถานการณ์ล่วงหน้าอย่างต่อเนื่องพบว่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนอง กับมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า รวมถึงลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นบางแห่ง นอกจากนี้ยังมีฝนตกหนักบางพื้นที่แบบต่อเนื่องยาวๆ แปด วันรวด เราจึงต้องติดตามกันว่าพื้นที่ใดบริเวณใดต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นกันบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อิทธิพลของพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ส่งผลทำให้บ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องเสียหายหลายหลัง โดยในบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พบว่ามีลมกระโชกแรงทำให้ต้นไม้หักโค่น บ้านเรือนพังเสียหาย หลังคาปลิวไปบนถนน ในขณะที่จังหวัดน่าน พื้นที่อำเภอนาน้อย อำเภอจอม พายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องเสียหายหลายหลังพื้นที่จังหวัดเลยที่อำเภอภูกระดึง ถูกพายุฝนฟ้าคะนอง รวมถึงลมกระโชกแรง ทำให้บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องเสียหายหลายร้อยหลังเช่นกัน รวมไปถึงจังหวัดหนองบัวลำพูด้วย ที่เกิดเหตุวาตภัยพัดถล่ม หลายอำเภอ ได้แก่อำเภอโนนสัง มีบ้านเรือนเสียหายหนึ่งหลัง อำเภอศรีบุญเรือง ในพื้นที่สี่หมู่บ้าน ได้รับผลกระทบบ้านเรือนเสียหาย สี่ร้อย หลังคาเรือน อำเภอสุวรรณคูหาได้รับผลกระทบสองตำบล บ้านเรือนพ่อแม่พี่น้องได้รับความเสียหาย สามร้อยหกสิบเก้า หลังคาเรือน และยังมีพื้นที่ที่ยังคงรอการสำรวจความเสียหายอีกหลายหมู่บ้าน ซึ่งเมื่อกลับมาตรวจสอบเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนในวันนี้จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บางพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้ว โดยมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงร่วมด้วย เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในวันนี้ ซึ่งมีลักษณะทิ่มหัวลง มวลอากาศจึงจมตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ส่วนลมระดับล่างวันนี้ยังคงพัดไปในทิศทางเดียวกัน โดยพัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนอง รวมถึงลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางแห่ง ส่วนมากในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าฝนฟ้าคะนองในวันนี้จะกระจายตัวส่วนมากในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมไปถึงภาคตะวันออก แต่พื้นที่ได้รับผลกระทบจะลดน้อยลงจากเมื่อวาน สำหรับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนบริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวในหลายพื้นที่มากขึ้น สำหรับบริเวณภาคใต้วันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงสามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีและสุพรรณบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรรวมถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยง นอกจากนี้ควรใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง เมื่อต้องสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง แต่อย่างไรก็ดี สภาพอากาศโดยรวมยังคงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ หลีกเลี่ยงการทำงานหรือการประกอบกิจกรรมในพื้นที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานๆ อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดด หรือฮีทสโตรก ที่อาจถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ ห้า พฤษภาคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่กดอากาศให้แห้งและจมตัว ยังคงเป็นตัวการสำคัญที่เคลื่อนตัวมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ รวมไปถึงบริเวณภาคกลาง จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ จะเทมาทางด้านทิศตะวันออก เข้าปกคลุมในบริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงภาคกลางฝั่งทางด้านทิศตะวันออก และภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งจะเห็นได้จากโมเดลว่า ยังคงมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นบางแห่งในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ โดยคาดว่าพื้นที่ได้รับผลกระทบจะกระจายตัวอยู่ประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่ ฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นบริเวณดังกล่าวจะช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้าง ในขณะเดียวกันพื้นที่อีก เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ยังคงไม่เจอกับฝน และยังคงต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศและดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง ทั้งบริเวณตอนบนจนถึงตอนล่างของภาค คาดว่าจะได้รับผลกระทบประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ จากอิทธิพลของลมมรสุมที่ยังคงพัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ หก พฤษภาคม จะเริ่มมีแนวลมพัดสอบจากลมสองทิศทาง คือลมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดจากฝั่งทะเลจีนใต้ รวมไปถึงลมใต้ที่พัดนำความชื้นจากฝั่งอ่าวไทย และลมตะวันตกที่พัดนำความชื้นจากฝั่งอันดามันเข้ามาประสานพัดสอบเข้าหากันในบริเวณประเทศไทยตอนบน จึงส่งผลทำให้พายุฝนฟ้าคะนองจะแผ่กระจายตัวเป็นวงกว้าง โดยคาดว่าในวันที่ หก พฤษภาคม จะมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนบริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพียงร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณตอนล่างของภาค บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นบางแห่งตามมาด้วย โดยเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงดึกของวันที่ หก พฤษภาคมจะเห็นได้ว่า บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ซึ่งจะเห็นเป็นพื้นที่สีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด พฤษภาคม จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนกลางมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ ฝนจะเพิ่มขึ้น กระจายตัวเข้าปกคลุม ในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยบริเวณภาคใต้พ่อแม่พี่น้องหลายท่านสอบถามมาว่า เมื่อไหร่จะมีฝนตกลงมาเสียที ทุเรียนใกล้จะตายแล้ว ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่า ภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง และในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมจะมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่อีกด้วย จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้เตรียมตัวรับมือกันได้เลยนะคะ จากนั้นลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง จากโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่อิทธิพลเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในช่วงวันที่ แปด พฤษภาคม ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะเกิดแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น กลายเป็นพายุฤดูร้อน ที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจเกิดขึ้นได้บางแห่ง ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคมเป็นต้นไป โดยจะส่งผลกระทบในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน หลังจากนั้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ แนวปะทะอากาศจะแผ่กระจายตัวเข้าปกคลุมในทุกภาค โดยจะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่อีกด้วย จะเห็นได้จากโมเดลว่าเป็นพื้นที่สีแดงมีลักษณะกระจายตัวเป็นหย่อม เบื้องต้นคาดว่าพายุฤดูร้อนชุดสองนี้จะตกยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมเลยทีเดียว แต่จะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม หลังจากนั้นมีแนวโน้มว่าฝนจะค่อยๆเบาบางจางหายลงไป ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปตลอดทั้ง สิบ วันข้างหน้านี้ ถือเป็นข่าวดีสำหรับพื้นที่ที่แห้งแล้งและรอคอยฝน ซึ่งคาดว่าฝนในชุดนี้จะช่วยผ่อนคลายความร้อน และบรรเทาความแห้งแล้งลงได้บ้าง แต่ต้องเฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้น จากลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตก ซึ่งจะสร้างความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือน ผลผลิตทางการเกษตร นอกจากนี้อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินอีกด้วย พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย จึงยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ และเตรียมตัวรับมือกับทุกสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ